สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งในรายวิชา การบัญชีเบื้องต้นนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า สัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็ การคำนวณกลุ่มตัวอย่าง ครั้งนี้เรามาทบทวนกัน ใครมาแล้วลงชื่อเข้าเรียนได้เลย เรามาทบทวนกันนะคะ ในเรื่องของการคำนวณหากลุ่มตัวอย่างอันนี้ฟังดีๆนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการบ้านให้ทำนะคะ ฝึกทำฝึกคำนวณนะคะ อาจจะอยู่ ใน อาจจะเป็นแนวข้อสอบนะคะ ตั้งใจดีๆนะคะ อันนี้เรามาทวนกันก่อนนะคะ ระหว่างคำว่าประชากรกับกลุ่มตัวอย่าง เราจะคุ้นดีๆก็คือประชากรก็คือ เราก็จะหมายถึงแบบกลุ่มทั้งหมดเลย อย่างสมมุติว่า เราต้องการทราบ ประชากรที่เป็น ชาวกรุงเทพ ประชากรก็คือชาวกรุงเทพนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนกรุงเทพมันเยอะเกินไป เราจะต้องใช้กลุ่มตัวอย่าง ซึ่งกลุ่มตัวอย่างจะ เป็นส่วนหนึ่งของประชากรที่เราจะถูกสุ่มมาศึกษา ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นประชากรนะคะ ประชากรเราจะใช้สัญลักษณ์ที่ใช้แทนก็คือค่าพารามิเตอร์ มันก็จะมีค่ามิว ค่ามิวจะใช้แทนค่าเฉลี่ยของเลขคณิตประชากรนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นค่าอัลฟา ค่าอัลฟาตัวนี้จะใช้แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร ค่า p ใช้แทนสัมประสิทธิ์ของความสัมพันธ์ของประชากร ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างเราใช้อะไรนะคะ ประชากรเราใช้ค่าพารามิเตอร์ มีค่ามิว ค่าอัลฟา แล้วก็ค่า p นะคะ อันนี้เลือกใช้ให้ดีๆ เลือกใช้ให้ถูกต้อง แต่เมื่อใดที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างเราจะใช้สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือค่าสถิตินะคะ ค่าสถิติมีอะไรบ้าง ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือค่า x bar นะคะ จะใช้แทนค่าเฉลี่ยของเลขคณิต กับค่า SD SD จะใช้แทนค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่าง และ ค่า R แทนค่าสัมประสิทธิ์ อันนี้จำให้ดีๆ ใช้ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นประชากร ตัวเลขที่ใช้แทนค่าเฉลี่ยเราใช้มิว แต่เมื่อใดที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง นะคะ ค่าเฉลี่ยเราจะใช้ x bar นะคะ ถ้าส่วนเบี่ยงเบนของประชากรเราใช้อัลฟานะคะ ถ้าส่วนเบี่ยงเบนของกลุ่มตัวอย่างเราจะใช้ SD นะคะ เลือกใช้ ทีนี้ในการคำนวณหากลุ่มตัวอย่างนะคะ เราจะใช้สูตรในการคำนวณแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีแรกกรณีที่เราทราบจำนวนของประชากรที่แน่นอน กับกรณีที่เราไม่ทราบจำนวนประชากรนะคะ มี 2 กรณีแรกถ้าสมมติว่าเราทราบจำนวนของประชากรที่แน่นอนนะคะ สูตรของยามาเน่กำหนดไว้ว่า สูตร n n เล็กนะคะ n เล็กจะเท่ากับ n ใหญ่หารกับ 1 บวก n ใหญ่ e ยกกำลังสองนะคะคำว่า n n เล็ก n เล็กก็คือแทนค่าของขนาดของตัวอย่างนะคะ ถ้า n ใหญ่จะแทนค่าขนาดของประชากรทั้งหมด e ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ ค่าความคลาดเคลื่อนของการสุ่มนะคะ นี้เรามาสมมุติโจทย์บอกว่าประชากรครัวเรือนของกรุงเทพมี 3,520 คนนะคะ อันนี้คือเราทราบจำนวนประชากร อันนี้กรณีที่เราทราบจำนวนของประชากรนะคะว่ามีทั้งหมด 3,520 ทีนี้เราต้องการสุ่มตัวอย่างโดยให้มีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ร้อยละ 5 นะคะ หรือ 0.05 ในตัวอย่างถ้าในหนังสือจะเขียน 0.5 ให้แก้เป็น 0.05 นะคะ ค่าความคลาดเคลื่อน 0.05 ทีนี้ให้เราคำนวณดูจากสูตรเราจะเห็นว่า n เล็กเท่ากับ n ใหญ่หาร 1 บวก n ใหญ่ e ยกกำลังสอง อันนี้สูตร นี้เรามาแทนค่ากัน เราต้องการหากลุ่มตัวอย่าง n เล็ก ก็จะเท่ากับ n ใหญ่นะคะ ก็คือจำนวนของประชากร ตัวนี้จำนวนของประชากร n ใหญ่นะคะ 3,520 แล้วก็แทนค่า 3,520 หารกับ 1 นะคะ 1 บวกกับ n ใหญ่ก็คือ 3,520 เหมือนกัน คูณกับ e ค่าความคลาดเคลื่อน เราต้องการค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 0.05 นะคะ เราก็เอา 0.05 นะคะ ยกกำลังสอง ดังนั้นจะเท่ากับ 3,520 หารกับ 1 บวก 3520 คูณกับก็คือเอา 0.05 ยกกำลังสองก็คือ 0.05 คูณ 0.05 จะเท่ากับ 0.0025 นะคะ ทีนี้เราก็มาแทนค่าต่อก็คือจะได้เท่ากับ 3,520 หาร 1 บวก 8.8 8.8 ตรงนี้มาจากไหน มาจากเราเอา 3,500 นะคะ 3,520 คูณกับ 0.0025 จะได้เท่ากับ 8.8 นะคะ จะได้เท่ากับ 8.8 ดังนั้นก็จะเหลือ 3,520 หาร 1 บวก 8.8 ก็จะเท่ากับ 9.8 นะคะ ดังนั้น n เล็กกลุ่มตัวอย่างเท่ากับเท่าไหร่คะ เอา 3,520 หาร 9.8 จะเท่ากับ 359.18 ทีนี้มันจุด18นะคะ ถ้าจุดต่ำกว่าจุด5นะคะ ให้เราปัดทิ้งไปเลย แต่ถ้าเมื่อใดที่จุดทศนิยมจุด5ขึ้นไปให้เราปัดขึ้นนะคะ อันนี้จุด18ต่ำกว่าจุด5เราก็ปัดทิ้งเหลือ359 ดังนั้นกลุ่มตัวอย่างที่เราจะต้องทำการสุ่ม n เล็กจะเท่ากับ359 คน อันนี้คือการคำนวณในกรณีที่เราทราบจำนวนประชากรนะคะ โจทย์จะกำหนดจำนวนประชากรมาให้ แล้วก็กำหนดค่าความคลาดเคลื่อนมาให้นะคะ ค่าความคลาดเคลื่อนก็จะมี 0.05 กับ 0.01 อันนี้อยู่ที่โจทย์จะกำหนดไว้นะคะ ว่าต้องการค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็นำค่าที่ได้มาแทนค่าในสูตร เราแค่จำสูตรให้ได้นะคะว่าถ้าเราทราบจำนวนประชากรที่แน่นอนสูตรก็คือ n เล็กเท่ากับ n ใหญ่หาร 1 บวก n ใหญ่ e ยกกำลัง2อันนี้เราจำสูตรให้ได้เราก็จะแทนค่าในสูตรได้นะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ทราบจำนวนประชากรนะคะเราไม่รู้เลยนะคะว่ามีจำนวนประชากรเท่าไหร่ เราจะใช้สูตรก็คือ n เล็กเท่ากับ z ยกกำลังสองหาร 4e ยกกำลังสองทีนี้เรามาดู n เล็กก็คือขนาดของตัวอย่างที่เราต้องการสุ่มต้องการหาค่านะคะ ส่วน z ก็คือค่ามาตรฐานที่ ระดับนัยสำคัญทางสถิติที่เราต้องการ ซึ่งค่า z เรามาดูว่าถ้าระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่า z จะเท่ากับ 1.96 แต่ถ้าระดับนัยสำคัญ 0.01 ค่า z จะเท่ากับ 2.58 เราแค่จำให้ได้ว่าระดับนัยสำคัญ 0.05 เราจะใช้ค่า z เท่าไหร่ ถ้าระดับนัยสำคัญ 0.01 เราจะใช้ค่า z เท่าไหร่ ก็คือค่า z เราจะมาใช้แทนค่าตรงนี้นะคะ e ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนสูงสุดที่ยอมรับได้ อันนี้จำสูตรให้ได้นะคะ สูตรกรณีที่เราไม่ทราบจำนวนประชากรนะคะ เราจะใช้ค่า z ตรงนี้แทนค่าในการคำนวณนะคะจำดีๆ ถ้า 0.05 ค่า z จะเท่ากับ 1.96 ถ้า 0.01 ค่า z จะเท่ากับ 2.58 นะคะ เรารู้สูตรไปแล้ว ทีนี้เรามาเข้าการคำนวณนะคะเรามาดูโจทย์ว่าโจทย์กำหนดไว้ว่า ระดับนัยสำคัญทางสถิติ 0.05 มีความคลาดเคลื่อนสูงสุดที่ยอมรับได้เท่ากับ 10 ส่วนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันนี้เขากำหนดมาแล้วก็คือเท่าไหร่คะ 0.05 กำหนดระดับนัยสำคัญมาแล้วนะคะ อันนี้กรณีที่ไม่ทราบจำนวนประชากรเลย เราก็แทนค่าในสูตร สูตรคืออะไรคะ n เล็กเท่ากับ z ยกกำลังสองหาร 4e ยกกำลังสองเรารู้สูตรแล้วเรามาแทนค่าในสูตรนะคะ ก็คือเราจะดูว่าค่าความคลาดเคลื่อนถ้าเป็น 0.05 ค่า z ตรงนี้จะเท่ากับ 1.96 ดังนั้น z ก็คือ 1.96 ยกกำลังสองหารกับ 4 คูณกับ 0.05 ยกกำลังสองนะคะ ทีนี้ค่า n จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ 1.96 คูณยกกำลังสองก็คูณ 1.96 หารกับ 4 4 คูณ 0.05 ยกกำลังสองนะคะ เราก็มาดูว่าถ้า 1.96 1.96 ยกกำลังสองจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ รอแป๊บหนึ่งคิดไปพร้อมกัน คิดไปพร้อมกันนะคะ ถ้า 1.96 ยกกำลังสองคูณ 1.96 จะ84 หารกับ หารเท่าไหร่คะ หาร 8416 หาร 4 คูณ 0.05 ยกกำลังสองคูณ 0.05 เท่ากับ 0.0025 0.0025 นะคะ ทีนี้เราเอา 4 คูณ 4 จะเท่ากับ 0.01 0.01 ทีนี้เราก็เอา 3.8416 หาร 0.01 หาร 0.01 นะคะ 3.8416 หาร 0.01 คิดไปพร้อมกันได้ค่าเท่ากันไหมคะ จะได้ค่าเท่ากับ 384.16 นะคะ อันนี้ต่ำกว่าจุด5ให้เราปัดทิ้งเราก็จะเหลือกลุ่มตัวอย่างที่ 384 นะคะ 384 อันนี้เรารู้วิธีการคำนวณไปแล้วนะคะ ทั้งกรณีที่ทราบจำนวนประชากรกับไม่ทราบจำนวนประชากรนะคะ กับ 373 นะคะ อันนี้กรณีที่เราใช้ตารางของทาโร่ยามาเน่ แต่ถ้าในตารางประชากรทาโร่ยามาเน่เราจะใช้ตารางนี้ กรณีที่ค่าความเชื่อมั่น 95% วิธีการคำนวณ ทีนี้เราจะมีการบ้าน อย่าลืมทำการบ้านแล้วส่งกันด้วยนะคะ โอเค เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย